มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายตั้มฝากถึงช่วยคุณตาติดต่อมาได้เลยค่ะ จากกรณีนายจำนงอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ซึ่งพักอยู่ที่บ้านในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ร้องทุกข์ผ่านสื่อมวลชนว่าตนเองพร้อมด้วยลูกสาว สี่ คน ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากถูกลูกสาวคนที่ ห้า ฟ้องไล่ที่อยู่อาศัย หลังจากที่ตนเองแบ่งแยกโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตามโฉนดเลขที่ สองสี่หกเจ็ดศูนย์ เพื่อให้ลูกทุกๆคนเท่ากัน จะได้ไม่มีปัญหาในภายหน้า โดยมอบหมายให้ลูกสาวคนเล็กดำเนินการ ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นายจำนงและนายวงยังคงอยู่ในอาการซึม ที่ปรากฏชัดผ่านสีหน้าและแววตาของทั้งสองคนค่ะ โดยเฉพาะนายจำนงซึ่งยังอยู่ในช่วงพักฟื้น หลังเข้ารับการรักษาตัวนะคะ ล่าสุดทางด้านทนายตั้ม ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้มีการโพสต์ถึงคุณตา หลังมีคนส่งเรื่องขอให้ช่วยเหลือคุณตานะคะ ซึ่งทางทนายตั้มก็ได้โพสต์ ระบุว่า มีลูกเพจส่งเรื่องนี้เข้ามาเยอะ เรื่องของคุณตาถูกขับไล่ออกจากที่ดินที่ได้ยกให้ ผมก็เลยอยากจะแนะนำข้อกฎหมายให้เข้าใจก่อนนะครับ การให้นั้นเป็นสัญญาฝ่ายเดียว ที่ไม่มีค่าตอบแทนใดในกรณีที่พ่อแม่ยกที่ดินให้กับลูกนั้น แล้วสุดท้ายลูกมาขับไล่ให้ออกจากพื้นที่ กฎหมายใจดีและให้ความเป็นธรรมกับพ่อแม่ครับ มันเข้าเหตุเนรคุณที่พ่อแม่สามารถฟ้องศาลเพื่อยกเลิกได้ แต่ก็มีข้อแม้อยู่หลายข้ออยู่นะครับ พ่อแม่จะถอนคืนเพราะเหตุเนรคุณไม่ได้ คือ ให้เป็นบำเหน็จสินจ้าง โดยแท้ ให้สิ่งที่มีค่าภาระติดพัน ให้โดยหน้าที่ธรรมจรรยา และให้ในการสมรส แต่ถ้าพ่อแม่ยกให้ที่เปล่าๆ และลูกๆทำร้ายพ่อแม่ ว่าร้ายพ่อแม่ ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ ในกรณีที่เข้าเหตุเนรคุณ สามารถถอนคืนได้ครับ ถ้าคุณตาต้องการคำปรึกษาติดต่อมาได้นะครับ ยินดีครับผม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ